สวัสดีค่ะ เมย์จะมาแนะนำวิธีการใช้ครีมของคุณหมอสมศักดิ์กันนะคะ ก็คือ สาม ตัวนี้นะคะ ตลับแดงขาวเหลืองนะคะ ว่าทาแบบไหนแล้วก็แบบไหนที่เรียกว่าบางๆนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะย้ำนักย้ำหนานะคะว่าให้ทาสามตัวนี้เนี่ยบางๆนะจ๊ะ ในเซตนะคะจะประกอบไปด้วย สาม ตลับนะคะ ขาวเหลืองแดงนะคะ แล้วก็โฟมล้างหน้าค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของสิวนะคะจำเป็นที่จะต้องแจ้งแอดมินนะคะ เพราะว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยจะมีสูตรเฉพาะของสิว ซึ่งในโฟมล้างหน้าตัวนั้นเนี่ยจะมีตัวยาฆ่าเชื้อสิวนะคะ ช่วยลดการอักเสบของสิว แล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวใหม่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น whitening ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เมย์ใช้ประจำนะคะ เพราะว่าเรื่องสิวเนี่ยเมย์มีบ้างนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้แบบขึ้นตลอดนะคะ ก็เมย์ก็จะใช้ตัวนี้โฟมล้างหน้าที่เป็นสำหรับขาวใสนะคะ หน้านี้นี่คือล้างหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกของการลงครีมนะคะ ก่อนที่จะลงเจ้าสามตัวนี้นะคะ เราจะลงตัวมอยเจอไรเซอร์ก่อนนะคะ ซึ่งตัวมอยเจอไรเซอร์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นของคุณหมอก็ได้นะคะ เป็นครีมที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะ เราก็ใช้ปกติ ทีนี้เนี่ยปกติเมย์ก็จะใช้เป็นตัวคอลลาเจนนะคะ เป็นตัวบำรุง ซึ่งคอลลาเจนของคุณหมอตัวนี้เนี่ยสามารถทาหนักๆ โบกหนักๆได้เลยนะคะ ก็ลงให้ทั่วหน้าปกตินะจ๊ะ พอลงคอลลาเจนเรียบร้อยนะคะ เมย์ก็จะมีครีมบำรุงอีกตัวนะคะ เพราะว่าเมย์เป็นคนที่หน้าค่อนข้างแห้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ของคุณหมอนะคะ คุณหมอจับมือกับคุณหมอในต่างประเทศนะคะ สกัดครีมตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้เนี่ย ยี่สิบ กรัมนะคะ ราคา หนึ่งพัน บาท ซึ่งคุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาหลักหมื่นเลยนะคะ เพราะว่าคนที่เป็น seb derm เนี่ยจริงๆแล้วเขาทาครีมตัวไหนไม่ได้เลย เพราะว่ายิ่งทายิ่งเห่อะเนาะ แต่ตัวนี้เนี่ยพอทาแล้ว seb derm คือหายเลย นอกจากบำรุงฟื้นฟูแล้วก็ยังรักยังรักษาอาการของ seb derm ด้วยนะคะ ก็ทาให้ทั่วหน้านะคะ พอลงตัวบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลงเจ้าสามตัวนี้นะคะ ขาวแดงเหลืองนะคะ เริ่มต้นเราก็จะใช้เป็นตัวตลับขาวก่อนค่ะ ตลับขาวนะคะจะช่วยในเรื่องของ รอยแดงรอยดำจากสิวนะคะกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนใต้ผิวแล้วก็ปรับโครงสร้างของผิวนะคะให้ผิวมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สังเกตดูนะคะว่าเมย์จะไม่ไม่แต้มเป็นห้าจุดนะคะเพราะว่าครีมคุณหมอเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นถ้าเกิดเราไปแต้มไว้ห้าจุดเนี่ยตัวครีมมันก็จะไปกองกระจุกกันอยู่นะคะเราจำเป็นที่จะต้องลงปุ๊บแล้วก็เกลี่ยทันทีนะคะก็แต้มจากมือนะคะแล้วก็ลงที่หน้าได้เลย เกลี่ยเลยนะคะเกลี่ยให้ทั่วๆ ตัวนี้เป็น เอ เอช เอ จากผลไม้นะคะ สำหรับใครที่แพ้ เอ เอช เอ นะคะก็ใช้บอดได้นะจ๊ะ หลังจากลงตลับขาวเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตามด้วย ตลับสีแดงนะคะตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากวิตามิน เอ เข้มข้นนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของ รูขุมขนนะคะแล้วก็รอยแดงรอยดำจากสิวจริงๆก็ไม่ค่อยไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่แต่ก็จะไป ช่วยในเรื่องของคอลลาเจนใต้ผิวนะคะเหมือนกับตัวสีขาวแต่สิ่งที่ได้มากกว่าก็คือผิวหน้าจะเรียบเนียนละเอียดนะคะรูขุมขนที่ห่างๆอยู่ก็จะหดตัวลงนะคะ วิธีการทาเหมือนกันเลยค่ะก็คือแตะจากมือนะคะแล้วก็ลงที่หน้าเกลี่ยทันที สังเกตดูนะคะว่าเมย์จะไม่แตะบ่อยๆ เพราะว่าเมย์จะค่อนข้างรู้น้ำหนักแหละว่าต้องแตะขนาดไหนนะคะ ก็จะใช้บางๆเหมือนกันทุกตัวนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวนี้นะคะด้วยความที่เขาเป็นวิตามิน เอ เข้มข้นนะคะ วิธีการใช้จะมีสองแบบคือ ปกติด้วยความที่เขาเป็นวิตามิน เอ นะคะเขาก็จะทำให้หน้าเนี่ยอาจจะมีลอกเป็นขุยๆบ้างในบางคนนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ไม่ชอบให้มีอาการลอกเป็นขุยๆนะคะแนะนำอีกหนึ่งวิธีนะคะก็คือให้มาสก์หน้าก่อนนอนนะคะโดยที่เราล้างหน้าด้วยโฟมนะคะล้างหน้าด้วยโฟมเรียบร้อยสะอาดแล้วเนี่ย เราก็มาลงตลับนี้นะคะตลับแดงวิตามิน เอ ของเรานะคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะแล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า นะจ๊ะแล้วเขาก็จะไม่ค่อยลอก แต่บางคนก็ยังลอกอยู่นะคะแต่ก็จะลอกในปริมาณที่น้อยนะคะไม่ต้องตกใจนะคะแล้วก็วิตามิน เอ นะคะเขาจะมีเนื้อครีมค่อนข้างแน่นนะคะแล้วก็ออกแนวแข็งๆนิดนึงการทาอาจจะลำบากแนะนำนะคะให้ใช้ผสมกับน้ำหรือว่าเป็นครีมที่เรามีอยู่นะคะ ต่อไปค่ะเป็นตลับสีเหลืองนะคะ ตลับสีเหลืองก็เหมือนกันค่ะ แต้มที่นิ้วนะคะแล้วก็ลงเลย สำหรับใครที่กลัวว่าหน้าจะลอยแล้วคอจะดำนะคะ ก็ทาที่คอด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อใช้ไปในระยะยาวนะคะ หน้าลอยแน่นอน เพราะว่าหน้าจะขาวขึ้นนะคะ อ่ะ ครบเรียบร้อยค่ะ วิธีการใช้เจ้าสามตลับสามสีของเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเมย์จะแนะนำวิธีการใช้ครีมต่อไปของเมย์นะคะ ซึ่งก็หลังจากที่เมย์ใช้เจ้าตัวสามสีนี้ครบแล้วนะคะ ปกตินะคะเมย์ก็จะลงตามด้วยตัวนี้นะคะ ฮอร์โมนผิวซึ่งเหมาะสำหรับผู้หญิงที่เป็นสิวในระหว่างมีประจำเดือนนะคะ ด้วยความงกของเมย์เนาะ เมย์ก็จะทาเฉพาะบริเวณที่มักจะเกิดสิวฮอร์โมนนะคะ ก็คือคาง แล้วก็จมูกนะคะ ซึ่งคุณหมอแจ้งว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับสาวๆท่านไหนที่แบบอยากให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะคะ สามารถทาทั่วหน้าได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าเขาสกัดมาจากฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ และสุดท้ายค่ะ เมย์ก็จะลงด้วยตัว eye cream นะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยมี eye cream ด้วยนะคะ ก็จะมีสองสี ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ จะเป็นตัวครีม ริ้วรอยใต้ตานะจ๊ะ ตัวนี้นะคะราคา สี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็อีกตัวนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของรอยดำหมองคล้ำโทรมนะคะ ใต้ตา หลายคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ผสมกันนะคะคำตอบก็คือว่าวิตามินนะคะ บางตัวเนี่ย เมื่อมันเอามาผสมกันแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพในการทำงานของเขานะคะ จะลดลง ซึ่งเมื่อแยกจากกันนะคะ เมื่อใช้แยกกันแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพมันจะได้มากกว่าหลายเท่านะคะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องแยกกันนะจ๊ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตลับขาวเนี่ยราคา สามร้อย บาทนะคะ ใช้ได้นานเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราใช้แตะแค่นิดเดียวนะคะ ทาใต้ตา จบแล้วค่ะ วิธีการใช้ครีมของคุณหมอสมศักดิ์นะคะ หากมีข้อสงสัยอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ให้ทักไปถามที่แอดมินได้ตลอดเลยค่ะ